สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตพี่น้อง สำหรับข้าวนาปีนะ เสี่ยอ้นจัดให้ครับนี่ อยู่กับรถเกี่ยวเจ้าเกษตรวัฒนาครับ อุ้มประมาณตันห้านะ รถเกี่ยวพอเข้ามุมเข้าอะไรเสร็จก็เกี่ยวง่ายพี่น้องนะครับ เขาจะตีวงรอบเลยนะ แล้วก็ไล่เกี่ยวทีหลังครับ เข้ามุมเข้าอะไรเสร็จก็ทีหลังก็เกี่ยวง่ายพี่น้องนะครับประมาณนี้ครับ